แซ่บ อืม สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งทางไทยและต่างประเทศ มื้อนี้มาพบกับช่องแซ่บนัวครัวโสรยาอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้โสรยาสิพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งแล้วก็นึ่งอีปูเนาะจ้าพี่น้องเบิ่งอีปูนาบ้านเฮาตัวใหญ่ๆเลยเนาะจ้าเบิ่งกล้าม แบบไปตาหนีบเจ็บเนาะจ้า <laughs> นี่โสรยาก็ได้แกงโรงอาหารมานำเนาะจ้านี่ เป็นแกงเส้นร้อนเนาะจ้าเพิ่นเขียนว่าแกงเส้นร้อนใส่ไก่เนาะจ้าหรือว่าแกงวุ้นเส้นใส่ไก่บ้านเฮาเนาะจ้าแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะจ้านี่ผักกับโสรยาก็มีดอกไอ้หอมดองเนาะจ้าสิว่าดอกหอมเพิ่นว่าหอมดองที่โสรยาดองไว้ล่ะเอามากินฝามันหมดเนาะจ้าย้านมันส้มก่อนแล้วก็มีข้าวปุ้นอันนี้ก็สลัดคอสเนาะจ้ามาเด้อจ้าพี่น้องมาแซ่บๆกับโสรยาเด้อจ้า อันนี้ตำบักหุ่งก็ใส่บักเขือไปนำเนาะจ้าเดี๋ยวขอซิมกับข้าวโรงอาหารก่อน อืมรสชาติก็กลางๆเนาะจ้ะพี่น้อง ถึงเวลาสวยตำบักหุ่งละตำบักหุ่งก็แบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆเลยเนาะจ้ะนี่คำใหญ่ๆเลยอืมมื้อนี้บ่มีข้าวเด้อจ้ะโสรยาสิกินข้าวปุ้นกับตำบักหุ่งเนาะแซ่บอืมใส่บักเขือไปนำอีปูโสรยาสิกินแต่ไอ้โตมันเด้อจ้ะนี่สิเอาออก เอาขามันออก เอากระดองมันออกแล้วก็เอามันนี่หม้องทางล่างมัน มันสิได้เคี้ยวง่ายๆเนาะจ้ะซั้นเดี๋ยวมันสิติดเหงือก อืมอืม มัน เออได้กินของอีปูเนาะจ้ะ อืม แบบแซ่บๆเลยเนาะจ้ะ อืม ปูนานี่สังเกตง่ายๆเด้อจ้ะ ถ้าตัวแม่นี่ท้องหม้องนี้เพิ่นสิใหญ่ๆจั่งซี้เนาะจ้ะ ท้องหม้องนี้เพิ่นสิใหญ่ๆ ถ้าตัวผู้นี่ท้องหม้องนี้เพิ่นสิน้อยๆ นี่ถ้าตัวผู้นี่มันสิมีอันยาวๆออกมาน้อยๆจั่งซี้เนาะจ้ะ แกะยากแหน่จักหน่อย มันต้องแกะกระดองออกก่อน นี่ถ้าตัวผู้มันสิมีแค่อันน้อยๆจั่งซี้เนาะจ้ะ อันน้อยๆยาวๆจั่งซี้ ถ้าตัวแม่นี่มันสิใหญ่ๆจั่งซี้ แม่เลาบอกมา แต่น้อยน้อยเคยไปก่นกะปูเนาะจ้ะ แม่เลาก็บอกว่าแบบใดตัวแม่แบบใดตัวผู้ ถ้าโสรยาจำบ่ผิดเนาะจ้ะ เพราะว่ามันก็หลายปีแล้ว แต่โสรยาว่าน่าสิแม่นเนาะจ้ะ ถ้าหม้องท้องท้องไอ้กระดองอันที่ว่านี่มันใหญ่ก็คือว่าตัวแม่ คำใหญ่ๆเลย อืม มากินเส้นเนาะจ้ะ อืม แซ่บ หอมดองคำใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม แกะขามันออกให้หมดเนาะจ้ะ แล้วมันสิปักเหงือก คำละโตเลย อืม อืม แซ่บ มาแซ่บๆกับโสรยาเด้อจ้ะพี่น้อง ตำบักหุ่งนี่ก็แซ่บๆเนาะ แล้วซิมอัน อัน กินอันนี้ก่อนบ่ได้ซดจักเทื่อ ซดตั้งแต่เปิดคลิป อืม รสชาติก็กลางๆเนาะจ้ะ บ่แน่ใจว่าเขาได้ใส่ปลาแดกบ่ อืม วุ้นเส้น อืม มักซดน้ำ แซ่บ เอาข้าวปุ้นก่อน อืม ข้าวปุ้นแบบ จับใหญ่ๆเลยเนาะจ้ะ อันนี้โสรยาซื้อในรถกับข้าวเนาะจ้ะ ข้าวปุ้นนี่ เส้นมันเลยบ่ค่อย อั่น เหนียวปานใด อืม แซ่บ หอม ส้มคักแล้วเด้อจ้ะ ส้มจนสิสูแล้วล่ะ ขนาดแช่ตู้เย็นไว้ก็ยังเอาบ่อยู่ อืม แซ่บ อืม อืม ข้าวปุ้น เส้นยาวๆเลยเนาะจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บจนบ่ได้เอิ้นพี่น้องกินนำ อืม อืม เอาหนังออกเลยจ้ะ แซ่บ ซดน้ำ อืม แซ่บเนาะจ้ะ ซกเอาซกเอาเลย บ่เว้าบ่จากับพี่กับน้อง เลิกงานมาเลยก็ตำบักหุ่ง ขูดบักหุ่งเนาะจ้ะ แล้วก็ตำ หิวข้าว ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้โสรยาก็อิ่มแล้วเนาะจ้า ตำบักหุ่งครกบักใหญ่ก็จนว่าเกือบหมดเนาะจ้า นี่ส้มผักของเราส้มคักแล้วเด้อจ้า ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ถ้าโสรยากินมูมามหรือว่าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้โสรยาก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ